ก็สวัสดีนะครับ มาต่อกันที่ EP ที่ 5 นะครับ จากครั้งที่แล้วนะครับ เรานะครับได้เขียน ตัวนะครับในการหาค่า ล็อตล่าสุดนะครับ ที่เราได้เปิดไปนะครับว่า มันนะครับคือล็อตอะไรนะครับ แต่ในที่นี้นะครับเราก็จะมาหานะครับ ล็อตนะครับที่เป็นนะครับ ออเดอร์นะครับค่าสูงสุดนะครับ ค่าสูงสุดของล็อตที่เราเปิดทั้งพอร์ตเรานะครับว่ามันคือนะครับ ไม่ใช่ออเดอร์ล็อตค่าสูงสุดนะครับว่ามันมีค่าเป็นเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างให้ดูนะครับ ก่อนที่จะเข้าบทเรียนนะครับผมก็จะขอนะครับแนะนำอีตัวนี้นะครับสำหรับที่ใครนะครับต้องการนะครับให้บอททำงานนะครับ ก็ บอทตัวนี้นะครับเป็นบอทประเภท grid martingale นะครับก็เป็นอีกตัวเลือกหนึ่งนะครับเราทุกคนนะครับสามารถนำไปใช้งานได้นะครับ ก็ตัวนี้นะครับผม รันนะครับ มานะครับ เฉพาะพอร์ตนี้นะครับผมรันมานะครับประมาณ ต้นปีนะครับ ก็ทำกำไรได้ทุกวันนะครับ แต่จะไม่ทำกำไรหวือหวานะครับ แต่กำไรสามารถทำกำไรได้ต่อเนื่องนะครับ ทำกำไรได้ต่อเนื่อง โดยใช้บัญชีเซ็นนะครับ ถ้าใครสนใจนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์นะครับการทำงานนะครับ ไว้ที่ใต้วิดีโอนะครับ และลิงก์สมัครสมาชิกนะครับไว้ที่ใต้วิดีโอนะครับ สามารถนำมาใช้ได้ฟรีนะครับ โอเค เดี๋ยวเราจะมาเริ่มนะครับ ต่อนะครับ ขอเรียนกันต่อเลยนะครับ เราจะมาเขียนกันต่อนะครับว่า ทำอะไรกันดีนะครับโอเค ก่อนหน้านี้เนี่ยเรานะครับ <coughs> หานะครับ get last lot นะครับเขียนฟังก์ชัน get last lot แล้วนะครับ ต่อไปเนี่ยเราจะมาหา order ล่าสุดนะครับออเดอร์ล่าสุดที่มีค่าล็อตสูงสุด ไม่ใช่ออเดอร์ล่าสุดนะครับ อย่างเช่นนะครับ เดี๋ยวผมยกตัวอย่างเปิดออเดอร์ให้ดูเลยแล้วกันนะครับ ว่ามันทำงานอย่างไรนะครับ อย่างตัวนี้นะครับ ผมขอปิดออเดอร์เดี๋ยวเปิดใหม่เลยแล้วกันนะครับ โอเคนะครับ นี่ผมเปิด sell นะครับ ถ้าสังเกตนะครับว่า ออเดอร์ล่าสุดเนี่ยที่เราเปิดไปเนี่ย มันเป็นล็อต 0.2 ใช่ไหมครับ ซึ่งถ้าเราดูจากในที่เราเทรดแล้วเนี่ย ซึ่งล็อตสูงสุดเนี่ยมันคือ 0.5 ใช่ไหมครับ เราจะหามันได้อย่างไรนะครับ ทีนี้เนี่ย ถ้า ประเด็นที่เราต้องหาแบบนี้เนี่ยเพื่อที่เราจะนำนะไปคูณนะครับ ล็อตที่จะเปิดออเดอร์ ต่อไปนั่นเองเพื่อป้องกันการผิดพลาดนะครับ เดี๋ยวเราเขียน EA เนี่ยเดี๋ยวเราจะเข้าใจนะครับว่าฟังก์ชันนี้ทำไมต้องมีนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูที่ตัวโค้ดนะครับ ว่าเราจะหาออเดอร์ ตรงว่าล็อตตัวนี้เนี่ยออกมาได้ยังไงนะครับ ถ้าเราโค้ดถูกต้องนะครับ มันจะแสดงที่ 0.5 นะครับ เราจะใช้โค้ดตัวเดิมไม่ได้แล้วนะครับ ที่เป็น last lot นะครับ เพราะว่ามันจะได้ที่ออเดอร์สุดท้ายเท่านั้นนะครับ โอเค มันจะได้ออเดอร์สุดท้ายเนาะ โอเคนะครับ ผมทำการ new file นะครับ EP ที่นะครับ 5 นะครับ get ผมเอาเป็น max lot แล้วกัน โอเค อันนี้ไม่ใช่นะครับ มันเป็น custom นะครับ id custom นะครับโทษที เอาใหม่นะครับ ตัวนี้ปิดไปนะครับ มันเป็น indie นะครับ ที่เราจะสร้าง indie โอเค ตอนนี้เราจะมาสร้าง EA กันนะครับ ลบฟังก์ชันที่ไม่เกี่ยวข้องออกนะครับ ให้เหลือแต่ฟังก์ชัน main เท่านั้น โอเคนะครับ ผมจะทำการนะครับ สร้างฟังก์ชันนะครับ ที่ชื่อว่า get นะครับ max ที่รับค่าพารามิเตอร์นะครับ ผมก็สร้างฟังก์ชันที่ชื่อว่า lot นะครับ return นะครับ return อะไรออกไปนะครับ ค่าที่เราจะ return ออกไปคือค่า lot นั่นเองนะครับ ค่า lot นี่คือการเขียนฟังก์ชันนะครับ ก่อนที่เราจะทำงานนะครับหรือว่าจะเขียนโค้ดอะไรนะ ให้เขียนโครงสร้างแบบนี้ก่อนนะครับ เพื่อป้องกันการผิดพลาดนะครับ แล้วกด compile ดูนะครับโอเค เรียบร้อย เราก็ใช้โค้ดตัวเดิมเลยนะครับฟังก์ชันวน loop เห็นไหมครับ เราเขียนนะแค่ EP เดียวนะครับ เราสามารถใช้ได้เกือบทุก EP นะครับ ตอนนี้เนี่ยเราสามารถใช้ได้ครบทั้ง 5 EP เลยนะครับ เห็นไหมครับ โอเค โค้ดที่ผมสอนนะครับ ไม่ยากนะครับ ไม่ซับซ้อนนะครับ ขอแค่เราตั้งใจศึกษานะครับ ไม่ยากเลยนะครับในการหา max lot นะครับ เราหาอย่างไรนะครับ ก็เพียงแค่เปลี่ยนนะครับ เปลี่ยนเงื่อนไขตรงนี้นั่นเองเปลี่ยนเป็นฟังก์ชันที่ว่ามากกว่าเห็นไหมครับ มากกว่าอย่างไร โอเค เดี๋ยวจะมาอธิบายให้ฟังนะครับ โอเคเริ่มต้นที่ สมมตินะครับมีออเดอร์5ออเดอร์นะครับ5ออเดอร์ใหญ่ไปโอเคมี5ออเดอร์มันก็ต้องทำการ5รอบใช่ไหมครับ ในคำสั่ง for เนี่ยทำงานอยู่5รอบนะครับ เมื่อรอบแรกนะครับมัน get ได้ล็อตอะไรก็ช่างนะครับที่ล็อต 0.1 แล้วกันสมมตินะครับ 0.1 0.1 มีค่ามากกว่า 0 หรือไม่ทำไมถึงเป็น 0 เพราะว่าเรากำหนดค่าให้เป็นล็อตเป็น 0 ใช่ไหมครับ ล็อตตรงนี้เนี่ยก็จะมีค่าเท่ากับ 0 นะครับ 0 ซึ่ง 0.1 เนี่ยมันมากกว่าอยู่แล้วนะครับมากกว่า 0 อยู่แล้วนะครับอันนี้คือรอบแรกนะครับ นี่คือรอบแรก ต่อไปนะครับ มันก็เมื่อมากกว่านะให้ทำอะไรผมก็เก็บค่าล็อตนะครับก็คือเอาค่าล็อตที่ก่อนนั้นเนี่ยเป็น 0 เนี่ย ผมก็ให้มันมาเก็บค่าล็อตตรงนี้เลยนะครับก็คือเป็น 0.1 นั่นเองนะครับ เมื่อเป็น 0.1 นะครับ เมื่อทำรอบที่2นะครับเมื่อมันเจอออเดอร์ที่เจอ เมื่อออเดอร์ที่2เป็นมีค่าล็อตเป็นที่ 0.2 นะครับ นะครับ มีค่ามากกว่าเท่าไหร่ครับ ก็คือ 0.1 นี่คือรอบ2นะครับ นี่คือรอบ2 0.1 มาจากไหนก็คือ 0.1 ตอนที่เราเก็บมาครั้งแรกนะครับ ตรงนี้ก็จะมีค่าเท่ากับ 0.1 นะครับในรอบที่2ตรงนี้เนี่ยมันได้เป็นที่ล็อต 0.2 นะครับ จากนั้นเมื่อรอบที่3นะครับรอบที่3มัน get ได้มาที่ 0.2 เหมือนกันนะครับ 0.2 เหมือนกัน ซึ่ง 0.2 เนี่ย มันมีค่านะครับเท่ากับนะครับ 0.2 เมื่อครั้งที่แล้ว ใช่ไหมครับนะครับ ครั้งที่แล้วนี่เห็นไหมครับ โอเค ครั้งที่แล้วซึ่งตรงนี้ก็จะไม่เข้าถูกทำงานล็อตตัวนี้เนี่ย ก็จะมีค่าเป็น 0.2 เหมือนเดิมนะครับ หลังจากนั้นเมื่อมันทำครบจนไปเจอล็อตที่เป็นมากกว่า 0.2 เนี่ยมันจะเข้าทำงานก็คือ 0.5 ใช่ไหมครับ เมื่อมันเจอ 0.5 เนี่ย มันมากกว่า 0.2 อยู่แล้วนะครับ มากกว่า 0.2 เนี่ยมันก็ทำงานแล้วมันก็จะ return ค่า 0.5 ออกไป นี่คือการหา max lot นะครับ หากันแบบนี้นะครับโอเคไม่ยากเลยแค่เปลี่ยนเครื่องหมายเท่านั้นเองนะครับ เดี๋ยวจะมาเขียนแสดงค่าดูแล้วกันนะครับ เอาเป็นalert แล้วกันนะครับก็คือการแจ้งเตือน ทุกคนสามารถนำไปปรับใช้ได้นะครับ ผมใส่ข้อความให้มาหน่อยนะครับ โอเค max lot เท่ากับเท่าไหร่นะครับผมก็ทำการ get max lot ผมต้องการเช็ค price เป็นประเภท sell ก็คือหา lot sell นั่นเองนะครับ หา lot sell แค่นี้เองครับเราสามารถนะครับหา หานะครับ max order ของแต่ละหา max lot ของแต่ละ order ได้ประเภท order ได้นะครับ โอเคถ้าผมจะหา buy นะผมต้องทำยังไงนะครับ ผมก็ส่ง buy ตรงนี้ไปแค่นั้นเองนะครับ ไม่ยากเลยนะครับ โอเค เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเราจะมาดูที่ตัวนะครับ EA กัน โอเคผมจะติดตั้ง EP ที่ 5 นะครับ get max loss นะครับ มีจริง number เป็น 0 นะครับ โอเคทำไมนะครับถึง return นะครับ return เป็น 0 นะครับเพราะว่านะครับ เพราะว่า เราสร้างฟังก์ชันผิดนะครับผิดยังไงเดี๋ยวมาดูกัน นี่ครับการเขียนโค้ดนะครับ มี error ประจำนะครับมีข้อผิดพลาดตลอดไม่เป็นไร lot size เนี่ยมันเป็นประเภท double นะครับ ทีนี้เนี่ยเรามาสร้างเป็นประเภท int นะครับซึ่งมันไม่มีจุดทศนิยมมันก็ได้เลข0ออกมานะครับ เราก็เปลี่ยนจาก int เป็น double แค่นั้นเองนะครับ ตรงนี้ด้วยนะครับประเภทตัวแปรนะครับก็ต้องเป็น double เหมือนเช่นกัน compile ใหม่นะครับ ทีนี้ก็ มาดูใหม่นะครับว่ามันได้หรือไม่นะครับ นะครับ ผมเอาลบ EA ออกเพื่อให้ มันไม่แจ้งเตือนเห็นไหมครับ max lot sell เนี่ยมันได้ที่ 0.5 ใช่ไหมครับ buy เนี่ยมันได้ 0 เพราะว่ามันไม่มี order buy นะครับ เดี๋ยวผมจะลองเปิด order buy นะครับว่า มันจะแจ้งเตือนอะไร buy 0.2 มันก็จะได้ order buy 0.2 นะครับ ผมเปิดไปเลยนะครับ 0.8 นะครับ buy ทีนี้เนี่ยผมก็กด 0.1 order buy order buy ล่าสุดเนี่ยมันคือ 0.1 แต่มันก็ไม่แสดงนะเพราะมันก็แสดง 0.8 นะครับ เพราะว่ามันไม่มีอะไรมากกว่า 0.8 แล้วนะครับในประเภท order buy นะครับ sell นะครับผมเปิดเป็น 1 เลยนะครับ แสดงว่า sell เนี่ยก็ต้องโชว์เป็น1นะครับ sell โชว์เป็น 1 แบบนี้เลยนะครับ นี่คือการหา max lot ง่ายนิดเดียวนะครับ เราสามารถนำไปประยุกต์ใช้กับ EA ได้หลาย ๆ ตัวเลยนะครับฟังก์ชันไม่ยาวนะครับ เขียนโค้ดแค่ไม่กี่บรรทัด ก็ได้แล้วนะครับ เดี๋ยว EP นี้เนี่ยผมก็จะเบรกไว้เท่านี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูใน EP ถัดไปนะครับ ผมจะมาสอนเรื่องอะไรนะครับ ก็ให้ทุกคนนะครับ ลองเอาไปหัดเขียนดู ถ้าทุกคน หัดเขียนเนี่ย ก็เป็นแน่นอนนะครับ ขยันนิดนึงนะครับ ก็สำหรับ EP นี้นะครับ สวัสดีครับผม